สอนวิธีการ warm อ่ะแม่เป็นดาวแล้ววันนี้แม่เป็นดาว เดี๋ยวแม่อยากกินอะไรเดี๋ยวว่าพาไปกินนะ
<laughs>
สามอ้าว
เอ้าเอ้า กดปริมาณ cushion เท่าที่เราอยากใช้นะคะไม่ต้องกดแรงถ้าเกิดว่ากดแรงอ่ะตัวเนื้อรองพื้นเขาจะ
คนละ warm
ดันขึ้นมาเดี๋ยวจะทำให้พับเลอะหรือนิ้วมือเลอะนะคะกดลงไปแค่พอดีเพราะคือเนื้อ cushion มันฉ่ำอยู่แล้ว
ตอนนี้แม่ครึ่งหน้านะเผื่อใครเพิ่งเข้ามางงทำไมแม่เอ๊ะ cushion rose gold หน้าลอยแบบว่าลอยครึ่งหนึ่งไม่ใช่นะคะ
ครึ่งหน้านะคะครึ่งหน้านะ <laughs>
แม่ครึ่งหน้าอยู่
warm ตรงฝาด้านใน
ถ้าหากว่าผิว
สามารถ warm ได้นะ
แม่ถ้าผิวเราเข้มกว่านิดกว่าตัวถ้าพูดตรงๆเนี่ยผิวแม่จะเข้มกว่าตัว cushion นิดนึงแปลว่าแม่ต้องเอามา
ใช่ฮะ
warm ก่อนให้มัน่มีความแบบธรรมชาติเบาไม่ใส่เยอะ
ใช เบาใช่ ใช่ถ้าเกิดว่าใส่เยอะมันจะปึกเกินต้อง
ใช่ไหมคะ มันจะปึกเกิน
ใช่
แล้วไหนแม่
<laughs>
ดู อ่ะแล้วแม่ก็ใส่อีกข้างหนึ่งนะแล้วเสร็จแล้ว